กองทัพบกยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเป็นของประเทศไทยมีหลักฐานเชิงกฎหมายแล้วก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมากมายการที่กัมพูชาเนี่ยมาย้ายหมุดปราสาทตาเมือนธมเนี่ยจาก Google เนี่ยไม่เป็นผลทางกฎหมายก็เอาอย่างนี้กันแล้วกันในเมื่อเป็นผลทางกฎหมายมันอาจจะไม่เป็นหรือแม่งอาจจะเป็น <laughs> ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกองทัพบกแล้วก็รัฐบาลต้องชี้แจงแล้วก็แถลงการเรียกทูตกัมพูชาออกมาเรื่องนี้แม่งเล็กๆน้อยๆก็ต้องเรียกแม่งมาทั้งวันเลยวันไหนฮุนเซนมีประกาศออกมาอะไรคุณมาเน็ตมีประกาศอะไรออกมาที่แม่งไม่ตรงกับความเป็นจริงเรียกทูตแม่งมาให้โลกเขาได้รู้ว่ากูเรียกแม่งทั้งวันเลยประกาศ10 รอบเรียกทูตกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยมาเตือนแม่ง10 รอบอย่าไปมีมารยาทกับประเทศที่ไม่มีมารยาทกับเราถูกไหมครับถ้าทูตมันมาจนแม่งเหนื่อยแม่งก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมึงโพสต์กันวันละครั้งสองครั้งก็พอไม่งั้นกูโดนเรียกทั้งวันกดดันแม่งทุกทางเพื่อให้โลกได้รู้ว่ากูไม่เห็นด้วยกูไม่เห็นชอบกูไม่ยินยอมไม่ใช่เราบอกว่าไม่มีผลทางกฎหมายแล้วเราเงียบ เราเป็นคนไทยเรารักสงบนะครับแต่ถึงรบไม่ขาด แต่ที่แน่ๆนะครับเราก็ไม่อาจอยากจะได้เผด็จการไม่อาจอยากจะได้การรัฐประหารแล้วก็ไม่อยากอาจจะได้ ทุกอย่างที่มันมานอกระบบประชาธิปไตยศาลรัฐธรรมนูญมีเอาไว้ตัดสินสิ่งที่มันเป็นข้อโต้แย้งกันในรัฐสภาเท่านั้นไม่น่าจะมีการไปตัดสินยุบพรรคไม่น่าจะมีการไปตัดสินตัดสิทธินายกทุกอย่างนี่แต่เอ้ยนักการเมืองสมัยนี้ก็หน้าด้านเหลือเกินนะพรรคเพื่อไทยนี่ก็สุดยอดทุกครั้งแม่งจะต้องเจอเรื่องแบบนี้ทำให้อำนาจของเผด็จการแล้วก็คนที่ไม่เชื่อมั่นในการเมืองต้องไปสนับสนุนกองทัพขึ้นมาทุกครั้ง ใครกันแน่วะเป็นคนสนับสนุนเผด็จการเป็นการสนับสนุนรัฐประหารพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ต้องมาเกลียดเลยนะเกลียดรัฐประหารไม่ต้องมาเกลียดอีกต่อไปแล้วเพราะว่าทุกครั้งคุณนี่แม่งทำให้ กองทัพกับกลุ่มอนุรักษ์เนี่ยแม่งเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ดื้อด้านชิบหายออกนอกกฎหมายตลอดไอ้ห่าเอ้ย แล้วตอนที่อยากจะไปจับมือกับเผด็จการเนี่ยไม่จับมือสามปอแม่งก็ไปจับมืออ้างบอกว่าเพื่อปากท้องเป็นไงครับ2 ปีได้บริหารมาปากท้องพวกกูพวกคนเพื่อนๆเป็นยังไงดีขึ้นไหมไม่ดีขึ้นเลยแล้วเป็นไงหลังจากนั้นแม่งบอกว่าเหลืออีก2 ปีขอบริหารต่อเพื่อปากท้องปากท้องพองมึงเอ้ย คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการไอ้สารเน่า